ตอนนี้เรามีเนิน192และอยู่ในตำแหน่งที่ยังยดเซลโล็โลกมลการสั่แรงแระบุว่าตัวมองมีสภาพที่ย่ำแย่และพวกเย็นมวลของมันกำลังสนามพะตัง,ตงล้ำอย่างแน่นหนามันนะมีคตรโผ่คนแม่ที่กำบ,บังและสิ่งอีีกว้างในพื้นที่นี้ เป็นโลตีกาคาครับเปก้าปีกิดสองกรกฎาคมพิพิการโคบ้าพวกเยอรมันได้เปลี่ยนเทนโลเป็นป้อมการดรเจาการเมืองวางกองกำลังล้มรอบเอาไว้ ป้อตั้งแ่ง MG AT แล้วก็ที่มาของทหารราบแล้วก็มีป้อมยานต่อกับแัจเซอร์เลอร์โดยการตัดทางหนีพวกเยอรมันอาจจะบีบให้พวกมันต้องพยายามตีฝ่าวงล้อมออกมาหรือไม่ก็ต้องยอมแพ้เอเบิลเจอเงาหินแน่ๆแน่แน่แน่เราต้องการไาหประชาการยึดอน้าห้างหลังและเซตให้มันเป็นซีฟาวแบล็ก์ รอบโคดีทุกคนด้ครับอยู่กับผมไอ้น็อตที่มนียู่ความดีมาเดิมในแมตช์นี้ครับอยู่กับเมืองเซนโลครับเสียงอะไรวะไอ้เปิดคลิปมาย here, ิงก okay. ูเลยออไะไรยิงกูโอเค ในภารกิจของวันนี้ครับเราต้องล้อมมันให้ได้ครับคือตรงเนี้มันมีพวกเยเมนอยู่เราต้องล้อมมันพอแรกขอยึดบ้าสตักหลังไปจุดเต็มคนน่ะเราจะเอาเอนจิเนียร์เพื่อสังฐานไปตัวเกมมาไพ่แล้วฟัลแมนมาหนึ่ง5สาสี่ห้าห้ากอแล้วก็รถจี๊ปหนึ่งคันครับโอเค แล้วก็ตัวคอมมานเดอร์คอมมานเดอร์เราได้เป็นเลนเจอร์มาครับ ครอบครัวเปล่าโอเคเรามีเน <ed> ี่ยสองตองแล้วก็เอาจอเลยตอนนี้เรายึดทรัพยากรครับ โอเคตอนนี้เราไม่เหลือสี่กองแล้วเมื่อกี้ไปแจนบอกน่าหนุดหว่ะ Enemy unit down กินเนี่ยกินเนี่ยเอาคนให้เราเลยดีกว่เอาเป็นเพืนซัพพอร์ตหน่อยก่น i e ไปเลยพลังหมาหมูเอ็งมีจะปลุกแบ r อยากได้แต่ว่าโอเคไอ้ไอ้ตรงจรวดนัไงกำลังเติมคนแล้วก็จะลงบารล,ลกเพิ่ม That's it, construction finished. We got the building on me. Alright, men, time for the infantry reserves en route. Reinforcement proceeding. Alright, men. Tony, believe the young. Right, That's as good as done. ไอ้เสาาครับตอนนี้มีห้ากองครับตรงยัดสกีบอมใส่ตูดแม่งเลยตัวที่ห้าลูกจะทำไหมนะครับแอนเตอร์ตีระเบิดครับโดนไปห้าลูกก็าน่าจะ

เราจะทำการติดบาร์ให้เลฟเฟนแมน e n e unit d o เดียบรอครับไอเจรวดตังกระวยเจ๊งครับคตอนนี้ตัวเกมให้เชอร์แมนมาสองันมาแล้วก็เลนเจอร์บอสแล้วก็รถจี๊ปแถมมาอีกขันถือเป็นเรื่องที่อ่ะ e n e o w n แล้วก็เสร็จเป็น อ๋อมันเป็นเชอร์แมนเชอร์แมนอะไรเนี่ยเชอร์แมนปกติคันหนึ่งแล้วเป็นพ้กระไดคันหนึ่งโอเคเราเจอสองน่วยแข่งใหญ่พร้อมแล้วะ

Enemy unit down. down. Fire, rats, can, Rangers, dude. I've got a bad feeling about this, Sarge. Sniper, damn. Give yourself out of here, crew. You've earned a promotion. Hey, you want get you to you, boy? Put some hustle in here. Oh, we'll take it all right. เพงที่เนีจาไปชมหน่อยม่ยืนวัดตอนนี้ผมกล่าวว่าจะเอาไอ้รถจี๊บไปตะลาะดชียงจะเอาออเปอรเช่นเตมิมแะ้วกนมหรอกจีบมันในแค่สกา เราต้องยึดอันนี้เป็นเป้าหมายแรก่วนะเดี๋ยวส่งชรมแมครับก่อนแล้วไปเ,เอาหลัง องมาท่าตามระนบทเนี้ทีนียเราเดนอมวส์นิด t down คงไม่มีใครอยู่ใช่ไหมโอเคเคลียร์การยื้ g นะตงนี้เจอเจอไอที่ครับ Army, here, okay, the enemy unit down. Rifle, down me! Move on, men! to uh. Listen up, rifle. เดี๋ยวเขาก็ได้ไปไล่เคลียร์พวกมันราบที่มันตีกันนี่ วิ่งกับบ้านเก่าโอเคตัดเรียบร้อยไปยูต่อเซ่อะต้องไปตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอลงตรงนี้ก่อนเกมอะลืมไปเลยมีพวกวิ่งรัตวนกันดีกว่า Casualties being reported Enemy unit down. And yeah, end the follow-up. Rangers. here! Hit him! Rangers. On me. here. Oh, man turn

ครับตอนนี้เรามีปัญหาตีระสับใชดิไม่ใช่ไหมไปไปแก้ดี โอเคปูมาล่วงส่งไปได้แบบได้ได้เดี๋ยวมองให้ดีได้ไหมถลาราไปได้หมลนาไปได้ครับเจอแกงี่ปมยู่ไหนโล่ตกล

Enemy unit down. เฮ้เรียบร้อยทุกคนปลอดภัยเอาแย่ละมันมีกลัวมันล้วงบ้านเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวส่งแล้วพ่อแม่กลับบ้านไปกองเงิกันเอาไปกันบ้านแล้วก็อังกิเนียส่งกลับบ้านไปกองหนึ่งเอาไปสร้างฐานต่อโอาเย่แหละเราจะสีปืนโต ยิงใหตเลอสิวะเอ้าโอ้แล้วผมไปวิ่งแคปเตียมโอ้จะอะไรกัน โอ้ใครครับตอนนี้เราเสียเรนเจอร์สองกองแบบงงๆเลยครับตะเเพ้วเองฮะแล้วก็บวกกับเมื่อกี้แมงมันวิ่งไปให้มันเหยียบเฉยเลยโอ้ Enemy unit down. Enemy unit down. Down. Everybody out, everybody out. Everybody out. Artillery support is now available.

Okay. Looks like we have uh, find today, Go. Go. Enemy unit down. Me, me now. Me okay. Keep low. Run Town of Saint Lowe has been encircled. Able Company, stand down and prepare a defensive perimeter. enemy, enemy move. Sir, you better come take a look at this. You better call in the Fly Boys. They won't get far.